กบเรา feeling out base สมมติโตเตสตัวเล็กตืดครับ ตรงไหมครับ
อ๋อไอ้กบเหลาสมอตคอสคีสมุตตุตาและสมอตคอสเทส
อืมใช่ครับผม
น่ะจำได้จำได้จำได้เอาว่ากันนะน้องเนอะ
อ่าครับผม
อันนั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามเลยเอาตรงๆนะอย่าโกรธกันนะ
ครับผม ครับ
อันนี้หนวดหรือหมอยเนี่ย
อ๋อพอดีผม ของพอดีผมมันไม่เขาเรียกไงมันปลูกแล้วมันไม่ขึ้นนะครับผมก็เลยเอาของตรงนี้มาครับ
อ๋อโอเค
อืม
ดึงไปเผื่อไว้ให้เต็มคางผมไหมเนี่ย
ใช่แล้ว ทายถูกฮะ
ดึงของผมไปเผื่อบ้างไหมเอาไปใส่บ้างไหม
โอ้โห ผมขอสักหน่อยแล้วกัน
อ่ะดึงเลย
เอาครับ
อ่ะดึงดิ
เอาทำไมไม่เพิ่มครับ
ไอ้ทีนี้อีกทีนี้
ดึงแล้วครับ
อ่ะดึงมีเสียงเลยดิ
อ้าวคุณก็ต้องร้องไม่ใช่เหรอครับ
โอ้
ร้องไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ย โอ้ยหมัดกู
โอ้โหอันนั้นผมดึงหนวดหรือผมบีบคอแล้วนั่นน่ะ
หนวด
อ๋อหนวดหนวดหนวดอันนี้ยังขับรถแถวไหนครับเนี่ย
ในใจครับผม
โอ้โหคีมิโนโตริมอดีมัสอาชิมาและตีโตดนะครับ
มีคน
ใช่เหรอ
ป๊าดหลอดแดงจะเต็มแล้ว
ป้า กูเป็นเหี้ยอะไรวะกูชอบไอ้พวกนี้ป้าด เราจะเต็มแล้วเหรอ
ปะหรือว่าตัว
ฮะ
จะเต็มแล้วเหรอหลอดแดง
ครับผม
หรือว่าชุดไม่ได้
ไกลแล้วไกลแล้วผมก็ต้องไปไหนไปบาร์ใช่ไหมครับ
มีปะ
ไปชักเป้า
เฮ้ย เออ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 หลอดความเครียดอะเนาะ เราก็ต้องทำแบบนั้นอะเนาะ
เคยชักไหมเคยชักไหม
เอาเคยแบบไปชักอะไรแบบนี้เหรอครับ
ชักเป้าเลยอะเอา ถามตรงเลยเคยไหม
อืม ก็ยังครับผม
โอ้ไม่เคยเลยเหรอ
เดี๋ยว เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมวะ
พอบาร์เข้าไม่มีแล้วพูดไปเรื่อย
เพราะเสื้อข้างนอกไม่ได้
อันนี้คนบ้านไหนนี่คนบ้านไหน
ฮะ
อันนี้คนบ้านไหน
คนไอคนใต้ครับ
เปิดคนใต้
ใช่ครับผม
เขาพูดกันซ้ำนี่ทุกคนเลยวะ
สวัสดี ไอ้ยังครับ
มีใต้ทองแดงมีไหมใต้ทองแดงมีไหม
ใต้ทองแดงก็แบบ สวัสดีครับผมกับเรา Feeling of Base ครับผม
มึงสื่อยังบ่มึงสื่อยังบ่
เชิญและเชิญกับเราครับผม
มึงสื่อยังบ่
ฮะ ฮะ
สื่อยังบ่
เชิญกับเราครับ
กบเหลา
ใช่ครับผมกบเราครับผม
โอ้ยนามสกุลอะไรเนี่ย
จริงยี
กบเรา Feeling of Base สเปซตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแต๊ดครับผม
ป๊าดโถมาคนเดียวบ่
ที่แบบตอนน้ำตก
ผมมาคนเดียวครับ เฮ้ยไม่ใช่มา
มาคนเดียวเลยเหรอ
ผมอะ
เฮ้ยผมลืมว่าผมมีน้องสาวเลยคนหนึ่ง
ตอนน้ำตก ผมทำสองสิ่ง
เอาไว้กันเนี่ย
จู่ๆก็ลืมเออผมลืมน้องสาวตัวหนึ่งไปได้ไงเนี่ย เออ
เอาว่ากันเลยเอา
นี่ได้มาเถอะมันไม่เข้าเนาะ
ครับผม
อย่าลืมนะเมื่อก่อนเราซื้อตือป้อยไก่นะสลาเมนเดอร์
ครับครับผม
เชียร์ว่ากัน
ยินดีที่รู้จักครับผม
อย่างบ้าอย่างนี้ เหี้ยใครสอบเข้ามาวะไอ้สัตว์บ้าอยู่ไหน ตอนนี้